If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็อยู่ผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่กับพี่กระต่าย Fortune Rabbit นะ บอกเลยว่าวันนี้นะผมอยู่ ช่วงเวลา Grand Jackpot กันอีกเช่นเคยนะครับก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมนะช่วงไหนแตกไม่แตกเขามีแจ้งกันแน่นอนตอนนี้ตี 1ตี 3ก็จะมีพูดจิ๋วกับน้องกระตุยกระต่ายของเรานะ ก็มาดูกันว่ารอบนี้จะแตกโคตรมันโคตรมีหรือเปล่านะก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กันด้วยเด้อ พกมา 2,500 น้องว่ายังไรนะก็จัดไปวัยรุ่นยอดไปก่อน bet สูงๆ 1 1 1 ว่าทุย10 ทีครับผม แม่มา1เฉยนะตัดศูนย์ออกไปได้ยังไรอุ้ยมาเลยดอกแรก อะไรวะ600ไหม630มา สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้จะเอาให้มันหนักๆนะหนักๆไปเลยนะ คือต้องรีบเข้ารีบออกนะเกมแบบนี้นะบอกหลายคลิปแล้วนะครับผม พยายามหยอด bet สูงๆไปก่อนแล้วกัน ไม่ไหวค่อยลดนะแล้วค่อยเพิ่มอีกทีโอ้โหทองอื้อทองอื้อ เรือไปที ได้อยู่นะ 3,000 นะ เอาเว้ยเอาว่าอะไรเว้ยอะไรว่าตายแล้วตายเลย อ่ะยาวๆครับ อุ้ย8หมุนบาย scatter ปาเฉยพี่ตายเรา พี่ตายพรุงพี่ตายพรุง เอาหน่อยลูก ขอ ดอกม่วงๆสัก10-20 อันก็พอนะไม่โลภ <laughs> 20 อันเลยเหรอเต็มหน้ากระดาษเลยเหรอลูกพี่ สีม่วงนี่แพงสุดนะ ถ้าจะเอาม่วงเต็มจอขนาดนั้นนะผมว่าน่าจะถูกหวยนะ ถูกหวยยังง่ายกว่านะ กูว่าหมด อย่าบอกว่าศูนย์นะมึง โอ้โห ฟรีแรกก็โดนไปแล้วเนี่ย210แม่งเอ้ยอ้าวดิ <coughs> ต้นตีติดคออีกแล้ว ผมนี่เซ็งมากเลยนะบางทีเสียงหายเนี่ยเป็นไรก็ไม่รู้ในช่วงนี้ ขนาดไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เลยเนี่ยบลื้อที่เผลอไปลูก ยังเนี่ย เฮ้ย30ไปเลขสวย1 2 3เนี่ยแล้ว1 2 3 1 2 3 1 2 3เรียบร้อยโรงเรียนจีนปีนี้โหเถิดนะถ้ามันยังเป็น200อีกก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะปิดเกมทิ้งไปได้เลย <coughs> มาดูโอ้โห 1,500น้องว่าไงครับบวกกับ150อีกกี่ตัวมันนับไม่ทัน ไวมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก 5,000 นะตอนนี้ <coughs> ค่อนข้างจะดูเดือดเลือดพล่านกันเลยนะรอบนี้ พี่ใต้ขอเถอะนะได้โปรได้แปลด สองหมุนมีแถมไหม ไม่ติดหรอเมื่อกี้มา อะไรวะงง งจริงนะเมื่อกี้งงจริงเนี่ย อ่ะ 5,000 ก็ 5,000 เว้ย ค่อนข้างมาดีนะกระต่ายเราวันนี้10K แล้วว่ะลืมต้นได้สวยงามขอเท่าไหร่ดีวะ20ถึงไหม 15,000 ก็ได้ <laughs> เฮ้ยมันมาดีนะรอบนี้เอาจริง ค่อนข้างเนี่ยคำนวณโหดเหมือนโกดหมีกันเลยทีเดียวเชียวนะผู้ชมโอ้โหแล้ว 3,000 อีกแล้ว แล้วมันจะรัวขนาดนั้นวะเมื่อกี้ลงมาตรงมาแตกแล้วแตกรัวๆแตกอีกทีนึงแตกของแตกของแตกอีกทีนึงอ่ะเพื่อน กูละมึนจริงๆอ่ะมึงบางทีนะ เอา มันต้องต่อเลยแบบนี้ ติดลมเลยเฮ้ย เอาดิ มันขึ้นฟรีสักทีจะแบบกราบหนึ่งทียังงาม น่าหยอดไปสูงๆสักทีนะได้รู้เรื่องกันไปเลยนะบางที เอาหน่อยพี่ต่ายพุ่งพี่ต่ายพุ่งลุงแสงลืดกระลือ กันบลฮือบลพื้อ ทำกำไร10เท่านะถึงแม้วันนี้ขอ10เท่าพอไม่โลภ10เท่าเลยเหรอ <laughs> 10เท่าเลยเหรอพี่โอเคไปเบ็ด50 30หมุนเลยแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเงียบโอ้โหเมื่อกี้ยังมาดีนะ ว่าหลังๆนี้เริ่มดูแล้วนะ เนี่ยมันต้อง ผมว่ามีโอกาสมาอยู่นะเพราะมัน ยังไม่นานมากเนี่ย ผมว่าไปต่อได้ไปต่อได้อยู่ ดูจากลายนะกับช่วงเวลานะเป็นอะไรที่ดีงามและงามเรื่องงามยามดีง่ายๆนะ30อีกแล้ว มันตับแล้วมันตับตับหรือติดติดสลัดตับตับ จะไปละเฮ้ยยัง ไปละเฮ้ยยังลูก เล่นๆเรียงๆเลยแล้วกันนะ สับปะลือ อย่างลูกยัง ไม่มายังไม่มาเรียกว่าชาร์จพลังเนี่ย หมดโอ้โห 11,000เนี่ยรอบนี้ ผมว่ามีโอกาสตกเนี่ยตก 10K แน่นอน เนี่ยกูจะตกไงจะล่วงไงท่านผู้ชมหรือตะลือ นี่เอ้ยเอาครับเอาครับ หล่นไปที่ 9,000 แล้ว <coughs> เจ็บคอคันคอเหลือเกิน นี่ bet 100ไป10 ทีแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงพี่ตายขึ้นไหม <coughs> แจงแหบเลยกู ขึ้นเฉยนะ bet 100ไม้เดียวด้วยนะ บอกเลยจังหวะมันได้นะ มันดีที่มีดวง5หมุน5หมุน4หมุน <coughs> I love you ใส่แม่งเลย ฮึบ <sighs> ผมว่าเกลือรอบนี้ สัมผัสได้เลยนะ อุ้ย ม่วงมาม่วงมาเอ้ย 10K พอดีเรียบร้อยอ้าว very good very good very คอยหัวคูด สุด สุดสุด มันต้องแบบนั้นเลยครับ โอเค ก็ขออีกสักนิดแล้วกันเนี่ยให้มันเหลือเผื่อมันมาเผื่อมา ให้เหลือ 1,900 นะเอ้ยแบบทุย 1,900 อ่ะ 19,000 โอเคไม่มาจบแยกย้ายโอเคครับผมก็ได้ไปทั้งหมด 19K กันเลยนะรอบนี้ดูเดือดดูดันมากเป็นอะไรที่ไหลโหดแตกโหดเหมือนโคตรกันเลยนะ ก็กระต่ายนี้เป็นเกมที่เดอะบงเดอะเบสเหมือนเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะถึงจะผ่านมันนานนมมันก็นมนานสักกระพักแล้วนะ ก็ว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแตกนะผมนะลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยแล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบาย